ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ 23 ตุลา 64 ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับ มาให้เอฟซีบ้านเฮาได้เบิ่งนำกันครับผมนะครับ เอา บ่เว้าหลายครับผม บ่เว้าหลาย ไปเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผม สำหรับแม่เขาตอนนี้นะครับ แม่เขาตอนนี้สถานะของเขาคือทับช้างอุดรไว้ได้ 2 เดือนแล้ว แต่บ่ทันได้ตรวจท้องครับผม ผสมวันที่ 5 สิงหา 64 ครับผม กำหนดคลอดวันที่ 12 มิถุนา 65 ครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ครับผมนะครับ ผสมช้างอุดรไว้นะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เป็นรุ่นลูกช้างอุดรครับผม ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผม เป็นโคมแม่ลูกสวยๆครับผม โคมแม่ลูกสวยๆนะครับ นี่แม่ของเขานี่ทับช้างอุดรไว้ครับผม ทับช้างอุดรไว้ 2 เดือนแล้ว ควายสวยๆครับผม หางลึกหางลามหางสวยครับผม พัวหางใหญ่นะครับ นมสี่เต้าครับผม นมสี่เต้านะครับ ให้ลูกสวยครับ ควายลักษณะนี้นะครับ ให้ลูกสวยนะครับ นมสี่เต้า แต่ความสูงของแม่เขานี่วิทย์ภูเขียวบ่ได้วัดเด้อครับเด้อ กะประมาณเอาว่าควายตัวนี้บ่ต่ำกว่า 130 แน่นอนครับผมนะครับ นี่คือลูกสาวของเขาครับผม ลูกสาวของเขา ลูกสาวนี่เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับเด้อ แต่บ่มีเอกสารนะครับ แต่บ่มีเอกสารให้เซียนควายเบิ่งเอาครับผม เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับ ความสูงที่ส่ำแม่แหละครับผม อายุได้ประมาณ 6 เดือนครับผม ใกล้สิส่ำแม่แล้วนะครับ ใกล้สิสูงส่ำแม่แล้ว เป็นควายหนาควายใหญ่นะครับ ควายหนังหนาซาใหญ่ครับผม สำหรับลูกสาวเขานะครับ ควายหนังหนาซาใหญ่ หน่วยก้านดีนะครับ เนื้อหนังสีชมพูครับผม เนื้อหนังสีชมพู โคมแม่ลูกโคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 145,000 บาทครับผมนะครับ ราคาเปิดนี่ก็อย่าไปย้านครับผม สำหรับราคาเปิดกับราคาขายคนละเรื่องกันครับผม ถ้าผู้ใดสนใจแท้ๆก็ให้มาต่อมาลองเอานะครับ ราคาขายก็สิมีในใจของผู้ขายเพิ่นอยู่นะครับ ส่วนราคาเปิดก็ต่างหากนะครับ เอา โคมแม่ลูกนะครับ อย่าช้าครับผม ถ้าผู้ใดสนใจแล้วนะครับ สามารถทักมาที่เบอร์นะครับ 0949727595 ครับผมนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิไล่ลูกเขามาให้เบิ่ง ไปลูกหลาไป ไปอยู่นำแม่ไป เออ นี่ครับ แม่กับลูกครับผม แม่กับลูกสวยๆ นะครับ เอาสินค้าดีๆ จังซี่นะครับ อย่าพลาดเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจแล้ว ถ้าช้าอาจสิบ่ได้เป็นเจ้าของครับผม ผู้อื่นเอาไปแล้วสิเสียดายครับผม แต่เฉพาะลูกเขานี่ตกประมาณ 150,000 ได้ครับผม ราคาลูกเขานี่ เฉพาะลูกเขานี่ ถ้าผู้ใดฉลาดนี่ก็ให้เอาโคมแม่ลูกไปพร้อมทับช้างอุดรไว้นะครับ อยู่ในท้องของแม่เขานี่ ทับช้างอุดรไว้ได้ 2 เดือนแล้วนะครับ มีอาการนิ่งครับผม แม่เขานี่บ่ขึ้นอีกจักเทื่อครับผม เบิ่งท่าทางคือยังสิติดแล้วนะครับ แต่ราคาลูกเขานี่ก็พอแฮงแล้วครับผมนะครับ เอา ท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจแล้วก็อย่าช้าครับผม ทักมาหาวิทย์ภูเขียวนะครับ ที่เบอร์ 0949727595 ครับผมนะครับ โคมแม่ลูกสวยๆ ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่านะครับ หวัดดีครับ ไปหาแม่ไป